ค้อวัง District Agriculture Office organized a technology transfer day to start the new production season, Field Day, for the fiscal year twenty twenty-three at Banki Red Onion Production Learning Center, Pha Huan Subdistrict, Khowang District, Yasothon Province. Thai red onions are used extensively in Persian, Indian, Cambodian, Indonesian, Lao and Malaysian cooking, and tend to be a bit more expensive than other local onion varieties, at least in part due to their milder, sweeter flavor and aroma. Sometimes they are grown, harvested, sliced, dried and then packed for market, in which case end users often soak a batch for a day or two, to reduce the pungency of the shallot or onion. Thank you very much, Mister Sorensen Bunjing, Deputy District Chief, Special Expertise Administrative Officer, presided over the ceremony.
ได้รับผลกระทบ จาก ไฟฟ้านะครับสภาพอากาศ
Together with heads of government agencies, local community leaders attended this event.
สภาพ อากาศแปรปรวน ครับอากาศที่เฮา คือเฮาจึงจะเจริญเติบโตได้นะครับ ก็เพราะฉะนั้นแล้วครับในวันนี้ทางอำเภอ ทางจังหวัดนะครับมองเห็นความสำคัญในการ เฮาจะผลิตหอมแดงให้ได้คุณภาพ ลดละสารเคมี เฮาบ่ใส่ สารเคมีหลายจนเกินไป แต่ตอนนี้ของเฮานี่เป็นหอมปลอดภัยนะครับ หอมแก๊บหอม จี เอ พี ก็เอิ้นหอมปลอดภัยนะครับ บางคนก็เข้าสู่กระบวนการอินทรีย์ หลายๆครอบครัวนะครับก็ลองเฮ็ดเบิ่ง ปรับเปลี่ยนนะครับในช่วงการปรับเปลี่ยน การปรับเปลี่ยนหอม ในช่วงแรกๆเฮาก็มี เป็นปุ๋ยพืชสดนะครับเฮาได้รับงบประมาณจาก พัฒนาที่ดินนะครับของจังหวัดยโสธร นำมาให้พ่อพี่น้องเกษตรกร มาหว่านนะครับเป็นในปอเทือง มาหว่านเป็นปุ๋ยพืชสด ในรอบเฮาปรับปรุงดินนะครับในห่วง ที่โพนหอมเฮาว่างเปล่านะครับหรือแปลงหอมเฮา ว่างเปล่าลง เฮาก็หว่านปุ๋ยพืชสดไว้นะครับเพื่อเตรียม ปรับปรุงดินนะครับในการ เตรียมความพร้อมปลูกฤดูกาลต่อไป ก็ได้รับการสนับสนุนนะครับจาก พัฒนาที่ดินนะครับของจังหวัดยโสธรเพิ่นให้ เป็นในปอเทืองมากของแต่ละปีแต่ละปี ทุกหน่วยงานนะครับ มองเห็นความสำคัญของเกษตรกร ซึ่งได้มาซอยทางเกษตรกรนะครับหลายๆภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็น
ทำท่าซื่อๆดอกว่าเวียกไหล นะ ไปเราเสืออยู่ คอยไปอบรมเบิดมือได้มือนี่เพิ่นว่าซั่น เจ้าเฮ็ดเพื่อเวียกเพิ่นใส่นะครับเพราะ สิ่งที่เราเรียนรู้เนี่ยคือมันเป็นพื้นฐานของอาชีพเฮา โดยเฉพาะการปลูกหอมเนี่ยนะครับ สังเกตว่าปลูกอยู่จากบ้าน บ้านแช บ้านพุทธเมือง แม้แต่บ้านฟ้าหวนนั่น อันบ้านฟ้าหวนอีหลีบ่ได้ปลูกหอมเนี่ยครับ แม่นบอกผู้ใหญ่ศักดิ์ บ้านฟ้าหวนนั่นเขามาเซาทีฉันเด้อ มีในทางอื่นโอ้ยบ้านฟ้าหวนคือปลูกหอมหลายแต่ ครับก็รอเวลาอีกสักครู่นะครับตามจริงท่านประธานกับมาฮอดแล้วนะท่านเห็นว่านายกมาอยู่เรื่อยแต่ว่าเห็นบ่มาแล้วนายกก็ตบมือต้อนรับนายกเลยครับ เออ คือกันนายกได้มานะมันบ่ธรรมดาเด้ก็เริ่มจากนายกยิ่งลักษณ์มาก็เลยมีนายกอบตกับมาก่อนนายกยิ่งลักษณ์เออเพื่อนเพิ่นถามว่าท่านนายกมาบ่อยไหมมาบ่อย ท่านนายกก็ปลูกหอมเหมือนกันอ้าวนายกก็ที่ปลูกหอมปฏิบัติ นะครับ อันนี้นายกอบตเฮานะครับ ปลูกหอมคือกัน เพราะฉะนั้นก็ถือว่า เป็นฐานหลักในการที่ดูแลพี่น้องสมาชิกพี่น้องเกษตรกรที่เฮ็ดหอม นะครับ
ซึ่งในวันนี้ถือว่าอำเภอค้อวังเป็นอำเภอแรกค่ะที่ได้จัดกิจกรรมนี้เป็นเป็นอำเภอแรกของของทุกๆอำเภอของจังหวัดยโสธรของเราเลยค่ะเนื่องจากว่า อำเภอค้อวังค่ะได้เลือกสถานที่จัดงานก็คือเป็นแปลงใหญ่หอมแดงของของตำบลฟ้าหวนเองค่ะซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับฤดูกาลผลิตซึ่งถือว่าปีนี้ก็ได้มีการสอบถามทางพี่น้องเกษตรกรเจ้าของแปลงหอมแล้วค่ะปรากฏว่าปีนี้ได้รับผลกระทบเนื่องจากว่ามีฝนตกชุกในช่วงเดือนตุลาคมค่ะทำให้การปลูกหอมนั้นล่าช้าแล้วก็ประสบปัญหา ในเรื่องของความชื้นในดินที่มันมากเกินไปค่ะแล้วก็ โรคที่มากับช่วงที่มีฝนชุกเป็นโรคระบาดของหอมแดงค่ะทำให้หอมปีนี้อาจจะมีราคาสูงก็ต้องแสดงความยินดีกับพี่น้องเกษตรกรแปลงใหญ่ด้วยนะคะได้ข่าวว่าหอมแดงน่าจะ
ตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดตั้งศูนย์เรียนรู้ การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรขึ้นทุกอำเภอทั่วประเทศรวมทั้งสิ้น แป ร้อยแปดสิบสองศูนย์ ในจังหวัดยโสธรทุกหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรยังมีการนำเสนอ องค์ความรู้และบริการการเกษตรอื่นๆให้เกษตรกรจากหน่วยงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หน่วยงานภาคีอื่นๆและภาคเอกชน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอเรียนเชิญท่านประธาน
โนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ Field Day ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวัน
ก็หอมแดงที่ปลูกในพื้นที่ของตำบลฟ้าหวนก็ถือว่าเป็นหอมแดงที่ปลอดภัยค่ะ เนื่องจากว่าเรามีคณะกรรมการแปลงใหญ่เป็นผู้ตรวจสอบคุณภาพแล้วก็มีหน่วยงาน อย่างเช่นหน่วยงานศูนย์ วิจัยและพัฒนาการเกษตรยโสธรที่อยู่ใกล้ๆค่ะ อยู่ที่อำเภอมหาชนะชัยที่จะให้ องค์ความรู้ในเรื่องของการตรวจรับรองคุณภาพผลผลิตทางการเกษตร รวมไปถึงสำนักงานเกษตรอำเภอค้อวัง
นะคะ
จากตารางเนาะ
ในในในอัน
จาก
ผักตบ
จาก
รากมันจะมันจะปล่อยรากมันลงลงลงใน
เพื่อมาเขียน
ในบ่อในหนองเรานะคะ มันจะเฮ็ดให้ น้ำเป็นพิษ แล้วก็ปลาอาจจะตายได้จั่งซี้นะคะ
ตัวนี้ ก็เป็นน้ำหมักที่เพิ่นหมักแล้วหมัก
เนาะ อ่ะ
หมักอยู่พัฒนา
ตั้งใจฟังแม่นรู้เรื่อง บ่รู้เรื่อง
ใช่
มีปฏิกิริยาตอบโต้กับหนูได้แล้วกับพี่ได้เนาะ
อย่าลืมว่า
มีหยังสอบถามอีกบ่
ปลูกพืชผักสวนครัวหลวงกินได้
มีหยังสนใจ อยากรู้เรื่องใดอันนี้
บ้านนักเรียนบ่เข้าใจเรื่องหยังเกี่ยวกับเรื่องการปรับปรุงบำรุงดิน
แจกเด้อค่ะแผนผักนี่เอาไปฝากพ่อฝากแม่ก็ได้เอาไปอ่าน
ถาม
ให้ตาของยายฟัง
คุณครูได้เลย นะครับบ่เข้าใจเรื่องหยังแน่เฮ็ดแบบใดแน่ ฉะนั้นแล้วทุกอย่างเฮาน่ะสิประสบความสำเร็จได้ย้อนความขยัน สมเด็จ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพูดไว้ว่าทรงตรัสไว้ว่านะครับ อันวิชาการในใดก็สร้างความรู้หยังก็ตามนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เชื่อห้าสิบซะก่อน นอกจากเฮานำไปปฏิบัติซะก่อนว่าสิเป็นจังได เออฉะนั้นแล้วลองเบิ่ง ว่าไอ้กบตัวเพียงแล้วใส่น้ำหมักเฮานี่นี่ จากข้อดอสองนี่มันมีวิธีใส่อยู่ข้างหลังนี่ข้างๆนำไปใส่ แล้วก็ไปเฮ็ดนะครับเพราะว่าพวกเฮาต่อไปก็สิเป็นผู้ใหญ่ไปทางหน้า
ก็ถามได้ อ่าบ่แม่นถามตอนนี้
ทุกอย่างทดลอง
ถามนอกเวลาก็ได้นะครับเพื่อขึ้นฮอดก็โทรหากันได้นะครับ
คนมักลอง เออ ตะกี้ เขาอบรม
เบอร์โทรก็อยู่นำอันนี้นะครับ
ตอนลกก้าสมัยเฮาดำเนาะ
สามารถ
ลกก้าใส่แพร่ล้าน
สื่อสารหากันได้นะครับสงสัยหยังจะถามหยังก็
ลกก้าใส่แพร่ล้านแม่นบ่เพิ่นว่าฮอด
ถามได้นะ ขอบคุณครับ
หามื้อ
สเปคของเขาคือเรากันไปแล้วเราก็บ่สามารถสิ สิดิ้นได้ เพราะว่ามันตอนนี้คือเราเสียเปรียบพ่อค้าคนกลาง เราสิเฮ็ดจั่งใดเราสิต่อรองกับเขาได้
ตัวนี้เฮาเคย
เรื่องกลไกตลาด แต่ว่าเรื่องการผลิตนี่
นะคะ อันนี้ทางสำนักงานเกษตรอำเภอเพิ่นแจกฟรีนะคะเราสามารถเอาไปเอาได้ นะคะ แล้วที่นี่ สำนักงานเกษตรอำเภอนะคะ ตอนนี้เขาจะเปิดเขาเรียกว่าคลินิกคลินิกพืช นะคะ เปิดเปิดให้บริการตรวจ นะคะ ตรวจว่าอันพี่น้องในพื้นที่เป็นโรคอย่างนี้ทุกวันจันทร์กับวันศุกร์นะคะ แต่ว่าถ้าเขาจะเอาไปให้เพิ่นตรวจเนาะหมายถึงว่าอันผักหรือหยังที่เขาเป็นอยู่ในพื้นที่ของเขาน่ะถ้ามันเป็นโรคหรือเป็นศัตรูพืชนะคะ เขาจะต้องเอาที่ป่วยไปนำผักของเขาล่ะให้ถอนเลย นะคะ ให้ถอนไป นะคะให้ถอนไปให้เพิ่นเบิ่ง เนาะ
เนาะแม่นอยู่มันเป็นมุมุกว่ากัน
อืม อันนี้แม่ปลูกเดือนเดือนพฤศจิกายน บัดนี้บัดนี้หอมหัวหอมพันธุ์ปลูกอีกอยู่บ่ ปลูกอีกรอบนึง อืม ต้องพักแปลงพักหยังบ่ส่วนใหญ่ เนาะ
กับพักพักอยู่แต่ว่าผู้ลางคนเขา เขาบ่หลายเขาก็ปลูก
ค่ะ
เก่า
ก็คิดว่าน่าจะแลกเปลี่ยนประเด็นในแต่ละฐานได้
ผู้ลางคนมันหลายไร่จั่งซี้เขาก็เปลี่ยนไปปลูกหม้องใหม่
ประเด็นแลกเปลี่ยนความรู้ได้พอสมควรแล้วเนาะ
เปลี่ยนกัน ปลูกกัน
ก็ขณะนี้ได้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบห้านาที
เคยเคยบอกว่าปลูกมองเก่าหรอ
บ่มีนกหวีดเปลี่ยนสัญญาณแต่ว่าขออนุญาต ใช้เสียงจากหน้าเวที
ก็คือ เอ่อ การเข้าไปทำลายของเชื้อราเมตาเลเซียมนะคะ พวกหนอนอยู่ในกล่องปุ๋ยกล่องปุ๋ยหมักจังซี่นะคะเราสามารถใส่เมตาเลเซียมได้นะคะ ทีนี้อีกต่อไปก็คือราขาวบิวเวอเรียนะคะอันนี้สามารถที่จะ
เพราะ เริ่มต้นเนี่ยโครงการเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการจับคู่เกษตรกรกับกลุ่ม
ทำลายเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล นะคะอยู่ในเขาของเราพวกเพลี้ยอ่อนต่างๆ
จับคู่ผู้รับซื้อ
นะคะ พวกหนอน
จับคู่แบบมะลิแดง หอมนิล ประมาณนี้นะครับข้าวเหนียวแดงยังกะประมาณนี้กิโลเจ็ดสิบบาท ส่วนข้าวเหนียว
เป็นอย่างคะ
เขาก็ส่งให้กิโลละห้าสิบบาท
ที่นี่การใส่สารเคมี
บัดนี้พอเขาอั่นเขาอั่น
ว่า ให้เฮาใส่
เขาประสงค์ลงแล้วนะครับ สมมุติเขาประสงค์ลงห้าพัน ห้าพันบาทได้เขาจะกิโลครับ กิโลห้าสิบ สอง
มันเป็นปุ๋ยแนะนำเนาะค่ะ เป็นหยังหนูคือเอาตัวนี้มาแนะนำเพราะว่ามันจะได้ลดต้นทุนในการซื้อปุ๋ยเฮาปุ๋ยยูเรียนะคะกระสอบหนึ่งเท่าใดพันกว่าแล้ว แม่นบ่ค่ะเดี๋ยวก็ขึ้นไปเรื่อยบัดเนี้ยเฮาเอาตัวเนี้ยเอาไปเพาะขยาย แล้วก็ถ้ามันเต็มบ่อเฮาเนาะเฮาตักขึ้นมาตากแดดใส่กระสอบไว้ แล้วก็เอาไปใส่แทนปุ๋ย
ปลูกผักอยู่เฮือนเอาไปใส่ก่อน น้ำยี่สิบลิตรคน ผสมลองเบิ่งแล้วก็สังเกตเบิ่งนำเด้ นักวิทยาศาสตร์ที่ดีเขาต้องมีการสังเกตเบิ่งเด้เออเบิ่งสังเกตเบิ่งมันแม่นบ่นอมันคือบ่นอเออแม่นบ่ต้องสังเกตเบิ่งเด้ คือสิจีบผู้บ่าวนี่ล่ะ เออสังเกตเบิ่งมันมันสิฮักกูบ่นอเออมันนี่บัก
เห็นเนาะ ครับ ชื่ออะไรครับ เชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับน้องๆเคยเห็นไหมครับ เคยเห็นไหม เคยเห็นเนาะเคยใส่นะครับเคยใส่ใช้กับอะไรครับ เคยเห็ด ใช้กับอะไรครับ ป้องกันป้องกันอะไร ที่ถามมือผสมเราต้องใส่เลย
ลาซาด้า
เราใส่เลย มันเชื่อมันจะตาย
การตลาดที่
นะครับมันจะบ่มีมันจะบ่มีประสิทธิภาพ
เป็นออนไลน์เนี่ยก็คือพวก Facebook
คือ คลุกกับปุ๋ยแล้วก็
ไลน์
ก็ไปหว่านเลยประมาณนี้นะครับ นี่ต้องไปกรองก่อนนะ
ช่วงเวลาเด้บัดนี้ คิดว่าเราเล่นโทรศัพท์ช้อปปิ้งช่วงไหน มากที่สุดช่วงไหน
นะอ่านอ่าน
อันเนี้ยการวิธีใส่ก็คือ เอาก้อนเห็ดเนี่ยค่ะ มาบีมามาเฮ็ดให้มันละเอียดนะคะ แล้วก็ปล่อยไว้เจ็ดมื้อให้เชื้อสาเหตุน่ะ ไอให้เชื้อเชื้อเชื้อราค่ะ มันใหญ่ขึ้นขยายขึ้นแล้วเราก็เอาไปหว่านในแปลง
ไอ้ขั้นใดเนี่ยมันว่ามันไถยากคือผมบอกกันล่ะ สะเฮาสะเฟียงออกซะก่อน สะเฟียงออกซะก่อนครับมันสิไถง่าย เออมันสิบ่ติดอันบ่กิ่งมันแหมถ้าเฮาบ่สะเนี่ยมันสิติดเด้ มันสิเด้งขึ้นแหม ถ้าเฮาสะเฟียงออกปุ๊บนี่อยากให้ดี ผมผู้หนึ่งเมื่อคืนก็หามน้ำมักไปใส่หน้า สี่ถังนอนหกทุ่ม คนดูแน่เดี๋ยวนี้คนนี้คน
มั่งไหน ผมมีมาที่หลัง สีขาวบ่ เออ บ่รถขาวรถสำนักงานมาน่ะ ครบแล้วเนาะสรุป ไปไปเส้นเอาไป
เอ่อพัฒนาที่ดินเข้าสรุป ก่อน มา นักเรียนมาเยอะแยะ ผู้ว่ามาจัดงานมาตลอดก็ประสานงานกับผู้บริหารตลอดแล้วก็ทีมผู้อาจารย์ นักเรียนในความร่วมมือ นะครับเพราะอย่างบอกว่ามันเป็นฐานแม่นบอกครับว่าคือลูกเต้าเหล่าหลานต้องสืบทอดได้ยังไงเราลูกเต้าเหล่าหลานน่ะ มันเทคโนโลยีสุมือแม่นบ่ครับ นั่นแหละ ผู้ที่เอาความรู้เข้ามาต่อไปเนี่ยเขา Google เขา